สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ ช่องบ่าวหวย ผู้ใหญ่บ้านบ่าวหวย พากินพาทำนะครับ อยากให้ทุกลูกบ้านนะครับ ถูกหวยกันครับ แนวทางหวยนะครับ แนวทางหวยไทยเรานะครับ พรุ่งนี้วันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ด หกสาม ลายมืออาจจะไม่สวย แต่อยากให้เธอถูกหวยนะครับ อยากให้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ ทำช่องมา ผมก็หวังทุกคนก็หวังนะครับ อยากจะมียอดซับหรือว่าผู้คนผู้ติดตาม สี่พัน ชั่วโมงในการรับชม แล้วจะมีโฆษณาเข้ามาตาม อันนั้นผมตัดไป แต่ความในใจของผมอยากให้ทุกคนถูกหวย ขอภาวนานะครับ จากใจจริงซื่อเพื่อความซื่อสัตย์ของผม มารับชมรับฟังแล้วก็ขอให้ทุกท่านถูกหวยและที่สำคัญดูแลสุขภาพดีเด้อ สามตัวนะครับ อาจจะมีเยอะให้ทุกท่านตัดเอานะครับ ของพวกนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งเป็นเลขดังที่มาแรง ห้า สองสอง นะครับ ก็ สี่เก้าสอง โอเค ไม่พูดหรอก ดูเอา เลขสองนะครับ เจ็ดสองแปดอ่ะ เจ็ดสี่เก้าดูออกนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง ห้าสองสอง สี่เก้าสอง เจ็ดสองแปด เจ็ดสี่เก้า นี่แหละครับลายมือของคนเขียน ขี่ซ้าย ควยเขียนเขียนมือข้างซ้ายนะครับ เลขสองเด้อ อืม ดูคนไทยดูด้วยกัน สองตัวนะครับ สองตัวเด้อ สองตัวเด้อ สองตัวก็ประกอบไปด้วยนะครับ แล้วก็เลขหวยของน้องเพชรก้านะครับเพชรก้าก็ไม่ให้มาลืมนะครับ อย่าลืมนะครับสองสี่ ของเพชรก้าเด็กชายนำโชคครับสองสี่ เน้นๆให้นะครับอีกตัวหนึ่ง เน้นๆเลย สองตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมชอบมากนะครับสี่หกหรือหกสี่นี่ครับ หรือว่าสองสี่ เป็นไงบ้างครับ ทันไหมครับ ลายมืออาจยังไม่สวยแต่ให้เธอถูกหวยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ ดูแลสุขภาพดีเด้อ ผมช่องเล็กๆทำมาก็ประมาณครึ่งเดือนนะครับยอดซับยังไม่ถึง ร้อยเลย อย่าลืมดูแลสุขภาพดีนะครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอ อยากให้ทุกท่านถูกหวย มีตังใช้ ผมช่องเล็กๆหัวใจยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ก็คือผมอยากให้ทุกท่านนะครับถูกหวย มีตังใช้ สลึงเดียวบาทเดียวผมไม่เอาจากพวกท่านนะครับแค่ขอให้พวกท่านได้ เข้ามาดูแล้วก็มีตังใช้กัน ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับผมช่องเล็กช่องน้อย เมื่อไรจะถึงพันซับหรือว่าผู้ติดตามคนเป็นร้อยจะว่าเอาเดี๋ยวว่าเอาแต่เป็นพันเลยตอนนี้เป็นแค่ ร้อยคนผมก็ยังไม่ถึงเลยครับไม่มีความสามารถจริงๆแต่ความสามารถและความจริงใจในความจริงผมก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับถูกหวย มีเงินมีทอง ใช้กันนะครับ บาทเดียวสลึงเดียวผมก็เอาจากพวกท่านนะครับ ขอให้ท่านดูแลพ่อแม่ของท่านให้ดีนะครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับรักทุกท่านนะครับ โชคดี มีชัยมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับและมีสติในการใช้ชีวิต ชีวิตนี้มีอะไรไม่มีอะไรมาก อะไรที่มีค่ามากที่สุดในโลกก็คือผมบอกนะครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับผม ทุกวันนี้ผมยังคิดถึงแม่ผมนะครับ ผมบวชเณรมา ผมยังคิดถึงแม่เลยแม่จากผมไปตั้งแต่ผมเป็นเด็กสามเณรเล็กๆตัวเล็กนะครับ ความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอถูกหวยกันนะครับลูกบ้านประกาศประกาศ